ศาลา อะไรก็ตรงนั้นแหละครับเนาะนะครับครับ ครับลำดับนี้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านทั้ง10รูปครับขึ้นประจำอาสนสงฆ์เลยครับกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่าน ครับวันนี้พี่น้องที่เคารพครับวันนี้เป็นวันมงคลเป็นวันฤกษ์ดีนะครับเป็นวันที่ มีงานหลายๆงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับทั้งงาน มงคล สมรสทั้งงานกฐินนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้งานยกช่อฟ้าพระวิหารช่อฟ้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธมงคลนิมิตรนะครับนี่นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เลยพระเดชพระคุณหลายรูปก็เลยยังติดภารกิจอยู่ นะครับเท่าที่ทราบวันนี้มีกฐินวัดกลาง กฐินวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับกฐินวัดใหญ่ท่าเสา นะครับนะก็